สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ในความลับของดิโต้ไม่เสื้อกันหนาวสุดคูลใครใส่ก็เท่แบบเบิ่มๆคืนลือ แค่สิบ Robux มีลายโคตรเท่กูอ้วนและขี้หี แค่ซื้อก็ลุ้นรับ Robux ฟรี ลิงก์อยู่ด้านล่างนะจ๊ะ โย่สวัสดีครับผมชาแล้ววันนี้ผมจะมาขายความลับของดิโต้นะครับ แปลงร่างกันเลยปูมนี่คือดิโต้นะครับดิโต้นะครับเป็นเอเลี่ยนที่สามารถแยกร่างได้นะครับ เราสามารถแยกร่างได้ด้วยการกด Q นะกด Q หนึ่งทีปุ๊บมันก็จะแยกร่างมาอย่างนี้นะครับสิ่งที่ดิโต้ทำได้ก็คือไม่มีไม่มีนอกจากแยกร่างแล้วก็ต่อยต่อยต่อยนะครับดิโต้เป็นเอเลี่ยนที่มี skill หมัดที่แรงนะครับ แล้วก็สามารถแยกร่างได้ แค่นั้นเองครับดิโต้ทำได้แค่นี้ครับดิโต้สามารถแยกร่างได้มากกว่าสองนะครับ โดยการกด Q ค้างไว้หนึ่ง สอง นะยิ่งเรากด Q ได้นานเท่าไหร่ดิโต้ก็จะแยกร่างได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับ มาดูกัน กด Q หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอู้ดิโต้เยอะมากเลย <laughs> เห็นไหมดิโต้เยอะมากเลย แค่นี้นะครับดิโต้ทำได้แค่นี้นะครับ นี่ต่อย แล้วก็เวลาเราเดินไปไหนดิโต้ร่างแยกของเราก็จะมาด้วยนะครับเห็นไหมก็ดิโต้จะมีร่าง ultimate นะครับ อันนี้คือความลับของดิโต้นะห้ามเอาไปบอกใครนะปึ๊บ จริงๆแล้วดิโต้เป็นคนดำนะครับ เห็นไหมถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายจุ๊บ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 วิ่งเร็วด้วยวิ่งเร็วด้วยดิโต้เป็นคนดำ ไอ้เหี้ย